อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังเฮโยเคกินทัวนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม ซึ่งตามนี้เลยนะ ซึ่งเราเล่นตามน้อง <laughs> มีน้องคนหนึ่งชวนเราเล่นเกมนี้เราก็ลองเล่นดูก็เพลินดีนะ เข้าไปกันเลย โอเค อันนี้เรา ไอ้นี่มาสักพักเราฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ดูกันฟาร์ม เนี่ย เห็นตรงหัวไหม เห็นตรงหัวไหม ฟาร์มมาได้ตั้งเยอะแล้วอะฟาร์มแบบ ไม่รู้ยังไงแล้วอะ อันนี้มัน ดาบของโจรสลัด ต้องมีคำหนึ่งดิ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย นี่คือ rebirth นะ rebirth จนเปิดตัวเนี้ยได้แล้วเนี่ย เห็น ที่อยู่ข้างหน้าไหม เห็นอะไรไหม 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 ไททันนั่นเอง เพราะว่าเราเปิดโซนไททันนั้นได้แล้วนะ คือ rebirth ประมาณ50 rebirth บวกอีก30 3 3 50 rebirth บวกกับ30เพชร หรือว่าเราใช้ไอ้นั่นทีเดียวเลย เพราะว่าถ้าใครเข้ากลุ่มน่ะ หนึ่งคือ เราสามารถใช้เอตรงนี้ได้ มาสิ โซน ใครเข้ากลุ่มอ่ะ ก็สามารถไอ้นี่ได้นะ นี่ ดาบ ฟรี เราก็สามารถ ไปตีบอสโซนไหนก็ได้ ไปเลย กระตุกนิดหน่อย ขออภัยกับการ ไปตีไป รีบรีบ ฟัน ดู damage ดาบฟรีอ่ะ มันแรงกว่า damage ดาบปกติอีก อันนี้น่าจะโลกที่3ดู damage กับ เพื่อน เพราะว่า damage ของเราเพื่อน แป๊บหนึ่งนะ มันมีที่ปิดเสียงไหมอะ โอเคลดมาประมาณนี้พอเสียงมันดังเกินไป คือ damage ของเรา damage ดาบของเพื่อนอะมันน้อยเกินไป เพราะว่า damage ของเรากับของเพื่อนมันก็น่าจะไม่สูสีกันเนาะ อันนี้คือเราฟาร์มมาทั้งวันนะแต่ไอ้ที่สูงสุดก็คือตรงนี้ เขาเล่นยังไงอะถึงได้เยอะขนาดนี้ เราเล่นมาเป็นปี ไม่ใช่สิเราเล่นไม่นานมานี้เราก็สลับเกมเล่นเนาะอะไรประมาณนี้ เราก็สลับเกมเล่น ไม่ใช่สลับเกมนี้สลับแมปเล่น วิ่งไปเลยเพราะว่าเรามีดาบฟรีแล้วไง นี่คือดาบฟรีแบบฟันแบบรวดเร็ว ฟันแบบรวดเร็ว นี่คือฟันแบบรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อนนะว่ามีกระเป๋าใบไหนให้เราพอซื้อได้บ้าง ซื้อครบหมดแล้วนี่ ก็รอโลกต่อไป รอโลกต่อไป รอโลกต่อไป ขอแจ้ง ขอแถลงการ ข่าวนิดนึงนะ ถ้าใครอยากจะ คือเราจะแถลงข่าวนิดนึงนะ คือ ตอนนี้น้องพิงค์อยากจะหาทีมงาน ไม่ใช่หาทีมงานดิ หาคนแสดง หาคนมาแสดงละคร ในเกมต่างๆนะฮะ ถ้าใครสนใจฮะ เดี๋ยวทำการทิ้ง Discord กลุ่มฮะ ใครสนใจ Discord กลุ่มนักพากย์ก็เข้ามาได้นะฮะ หรือกลุ่มเล่นเกมก็ได้ฮะ เพราะว่ามี2กลุ่มฮะ ผมคือหัวหน้ากลุ่มของสองกลุ่มนี้ ขี้เกียจเพิ่มอีกกลุ่ม <laughs> ขี้เกียจสร้างเพิ่มอ่ะ ปวดหัว ปวดหัวกันสร้างเพิ่มประเด็น เราก็ตีต่อไป ตีไปเรื่อยๆ อ่ะ ติด ไม่ใช่ติดเลยนะ อ่ะ ได้ไหม ขา ตีให้คุ้มค่ากับดาบฟรีนะฮะ ตีให้คุ้มค่าสิคะ เอาเขาให้ดาบฟรีเรามาเราก็ตีให้คุ้มค่าสิ เขาให้ดาบฟรีเรามาเราก็ตีให้คุ้มค่าหน่อย ให้คุ้มค่ากับดาบฟรีที่เขาให้เรามานะ ให้คุ้มค่าหน่อย คุ้ม คุ้มสุดๆเลย คุ้มจน จะไปเกาะที่3ได้แล้ว คุ้มมากอ่ะ อันนี้หมด อันนี้ เขาเพื่อนก็ไอ้นี่ ถ้าใครอยากจะเล่นก็เดี๋ยวทำการทิ้งชื่อแมปไว้นะ แป๊บนึงนะ <laughs> คือแมปที่เราอัดไปคือแมปเตะฟุตบอลเนี่ย พี่แฟรงค์ฟาวุซินอ่ะเขาเพิ่งเล่นฮะ เราเล่นก่อนพี่เขาฮะ <laughs> เราเล่นก่อนพี่เขาอ่ะ พี่เขาเพิ่งมาเล่นน่ะ แต่เราเล่นก่อนพี่เขานะ ใคร พี่เขาเพิ่งลงคลิปตอนที่เราอัดอยู่ตอนเนี้ย
กินไหมเนี่ย
ไปไหน
พี่เดี๋ยวพี่ไปหาคนก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวน้องไปห้องพักแช่แป๊บนึง
ตอนนี้อัดคลิปอยู่
อัดคลิปอยู่ใช่ไหมโอเคน้องขอไปห้องพักแช่แป๊บนึงนะไปแจม
โอเค
ไปแจมเฉยๆนะไม่ได้ไปแบบ
โอเค
พูดเล่น
ถ้าพี่อัดคลิปเสร็จเดี๋ยว เอ้า ไม่ทำพูด เราเมื่อสักครู่นี้เสียงน้องนะคะ น้องในดิสเรานะฮะ แป๊บนึงนะ ขอวาง หูฟังก่อน ฟันต่อไปเรื่อยเรื่อย มันก็ฟาร์มยาก อันนี้คือฟาร์มตอนแรกเราฟาร์มยากอยู่นะ เรา rebirth ก่อน อันนี้ก็อันนี้นะโอ้โห โอ้โหฟาร์มหลังๆฟาร์มยากนะจนเพื่อนบ่นดูเพื่อนดิ ดูเพื่อนแบบบ่นว่าทำไมฟาร์มยากมาก เราก็ว่าอย่างนั้นนะเพื่อน ไม่ของนายฟาร์มยากแต่เราฟาร์มยากกว่านาย ฟาร์มยากอีกฟาร์มยากกว่าเพื่อนอีกอ่ะ ตัวเพื่อนหลายคนนี่แบบเห็นเลเวลแต่ละคนแบบ เริ่มสงสาร เริ่มสงสารเขาเหลือเกิน เราเก่งเราเทพหรือเขาเราเก่งหรือเขากากวะ หรือเพื่อนกากวะหรือเราเก่งอยู่คนเดียว สงสารเพื่อนนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปเลยล่ะ บาย